กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่าเครื่องบินรบของรัสเซียค่ะได้ยิงโจมตีและทำลายเรือยกพลขึ้นบกของกองทัพยูเครนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่หน่วยคอมมานโดของยูเครนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 50 นายในทะเลดำซึ่งเป็นการตอบโต้ทันทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยูเครนได้มีการส่งโดรนพิฆาตเข้ามาโจมตีสนามบินของรัสเซียเป็นเหตุให้เครื่องบินลำเลียงพลของกองทัพรัสเซียและเครื่องบินขนส่งได้รับความเสียหายไป 4 ลำผู้ว่าการจังหวัดปัสคอฟทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียค่ะได้มีการเปิดเผยภาพในขณะที่สนามบินซึ่งตั้งอยู่ในย่านพลเรือนในจังหวัดปัสคอฟถูกโจมตีด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนหลายลำในช่วงเช้ามืดของวันที่ 30 สิงหาคมมีเสียงระเบิดแล้วก็เปลวเพลิงลุกไหม้ขนาดใหญ่พร้อมกับมีการเปิดไซเรนเตือนภัยดังสนั่นโดยมีการยืนยันนะคะว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บแต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่องบินขนส่งและเครื่องบินลำเลียงของกองทัพรัสเซียเสียหายไป 4 ลำ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็มีการเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการสกัดการโจมตีด้วยโดรนที่เล่นงานสนามบินของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ห่างชายแดนยูเครนไปกว่า 700 กิโลเมตรแต่อยู่ใกล้กับเขตแดนของสมาชิก EU อย่างลัตเวียและลิทัวเนียเพียงแค่ 60 กิโลเมตรและ 30 กิโลเมตรซึ่งทั้งสองชาตินั้นต่างก็เป็นสมาชิกของนาโตและเพื่อไปให้ถึงตัวเมืองปัสคอฟโดรนใดๆก็ตามที่ถูกปล่อยออกมาจากยูเครนจำเป็นจะต้องบินข้ามน่านฟ้าทางตะวันออกของเบลารุสซึ่งเรื่องนี้ต้องตรวจสอบค่ะโดยทางมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียได้แถลงว่าการที่ยูเครนระดมส่งโดรนเข้ามาโจมตีในแผ่นดินของรัสเซียจะผ่านไปโดยที่ไม่ได้รับบทลงโทษเป็นไปไม่ได้โดยจะตรวจสอบว่าโดรนนั้นมาจากทิศทางใดเพราะว่าชายแดนของยูเครนอยู่ไกลมากหรืออาจจะเป็นการโจมตีจากฝั่งทะเลบอลติกซึ่งนาโต้นั้นอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับการโจมตีในครั้งนี้ และเพื่อเป็นการตอบโต้ค่ะกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่าเครื่องบินรบของรัสเซียได้ทำลายเรือทหารความเร็วสูง 4 ลำของยูเครนที่บรรทุกทหารหน่วยคอมมานโด 50 นายในทะเลดำเป็นเหตุให้ทั้งหมดนั้นเสียชีวิตโดยที่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าเรือทั้ง 4 ลำดังกล่าวของยูเครนถูกโจมตีในบริเวณใดของทะเลดำค่ะ